เป็นไปได้6 โมงเย็นนะมั้ง
กินไหมลูกแสนอร่อย
ไม่ สั่นหัว อร่อยไหม อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อย
อ๋อ
แม่ไม่ได้สอนด้วย ยายไม่ได้สอนนะ
อร่อยไหมอันนี้อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมเนี่ย
ข้าวอร่อยไหมลูก
นี่อันนี้อร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยทำไง
เอาจับดอกไม้เหรอลูกจับดอกไม้อ้าม
เดี๋ยวจะป้อนให้แม่ป้อน
เออเดี๋ยวป้อนเองก็ได้
เอางั้นแม่ไปเตรียมผัดให้เลยนะ
ไหนอะดอกไม้
เอาถ้วยอื่นก็ไม่ได้นะ เขาดูถ้วยเขา
ดอกไม้ ดอกไม้ค่ะลูก งามงามอ้าวงามงามงาม งามงามงาม อืม อืมเอ๊ะ จ้า งาม อ่ะปะอ่ะปุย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  อ่ะปุยปุย อืม อืม อ่ะปุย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 อ่ะกักกู อ่ะเด อ้าว
<laughs> อย่าลิ้นออกมาดันเลยลูก
อ่าอ้าว ไอ้ที่ จับมือแม่ อืม ดูลายมือเหรอลูก อ๋อ ขี้แมงวันลูก
อย่าลืมนะเส้นนี้นะลือดูไว้นะเส้นเนี้ยวาสนานะ อ๋อ
ไหนหนูมีไหมไหนแม่ดูดิมีไหม เอ๊ะไม่มีขี้แมงวันไม่มีไม่มีไหนดูดิ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีขี้แมงวัน ไหนเข่งวาสนาหรือมีหรือเปล่าวาสนาดีหรือเปล่าเนาะ มีไหม เราจะดูอะไรลูกดูแม่เหรอ ดูไหน งัว งัว โม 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 จ๋าลูก เอาอะไรกระดุมกระดุมค่ะ กระดุม อืม หลา เอาอีกปะอันนี้เอาอีกปะ กินอีกไหมแม่จะเก็บแล้ว เอาปะ น้ำมันจะ เฮ้ยน้ำหายไปไหนแล้ว น้ำหาย น้ำหายไปไหนอ้าว
ยิ้ม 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 ยิ้มยิ้มยิ้มเร็วเร็ว ยิ้มยิ้มยิ้ม เอาหวัดดีลูก
เก็บเก็บเก็บ
อ่ะ ใบหมอนัดยังมีอยู่ใช่ไหม เออ อ่ะ หวัดดีก่อน
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะดีค่ะดี
คุณพ่อสวัสดีคุณแม่
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายที่
บ๊ายบาย
ย
ยกแขนยกแขนขึ้นจ้าเอ๋
บ๊ายบาย
ยกแขนขึ้นลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตบมือตบมือ อ่ะตบมือตบมือ
เนี่ยจ้าจ้าจ้า
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานยังไงล่ะ
ยิ้มหวาน
เอ๊ะ
ยิ้มหวานจ้า
ปากจูทำไงคะ
โอ้ยเชื่อยายหมดเลยเว้ย
ทำอะไรได้อีกทำอะไรได้อีกจ้า
ไปฉี่เหม็นทำไงฉี่เหม็น
มิ้นมิ้น
เหม็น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  ทำมือด้วยเหม็นเหม็น ฉี่เหม็นฉี่เหม็น